พี่น้อง ชะอำฝนตกนะคะ มาเที่ยว เจออากาศฝนตก ไม่ได้ออกไปไหนเลย ดูท้องฟ้า หิวข้าวแล้ว ฝนตก ฝนตก แรงเลย พี่น้องนอนหัวฟูเลยค่ะ ออกไปไหนบ่ได้ <laughs> ชะอำฝนตกพี่น้อง มาถึงก็ฝนตก ฝนตกเลยนะคะ มาถึงวันแรกก็ฝนตกนะคะ ฝนตกแต่ก็พอสักชั่วโมงมันก็เบาๆ ลงนะคะ ก็เดินไปหาอะไรกินได้นะ แต่วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยพี่น้อง หนูนอนหัวฟูเลยค่ะ <laughs> ฉันมาทำอะไรตรงนี้ ฉันมาทำอะไรตรงนี้ นอนอยู่ในโรงแรมนี่พี่น้อง <laughs> หัวฟูแล้วพี่น้อง ลุกขึ้นมาดื่มกาแฟ 7-8 โมงนะ จน ณ บัดนี้นะ ฝนยังบ่หยุดเลยพี่น้อง โอ้ย หิวข้าวเด้ ข้อยหิวข้าว ข้อยหิวข้าวอะพี่น้อง <laughs> เฮ้ย โอ้ คุณตานั่งเล่นแท็บเล็ต โอ้ย แสงแยงตา ดูบรรยากาศเช้า มาดูบรรยากาศข้างนอก ฝนตก เงียบเหงาเลย บรรยากาศ Regen, Regen โอ้ โอ้ เซ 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 หมดแฮง ฝนตกพี่น้อง ไปไสได้ หิวข้าวก็หิวดิ นี่พี่น้อง เมื่อวานนี่ ที่ยายปาพักโรงแรม ยายปาไปหาซื้อผลไม้ไม่ได้ ยายปาถามพนักงานที่โรงแรมนะ บอกว่า มีผลไม้ที่ไหนเขาขายบ้าง ฉันหิวเหลือเกิน ไปเซเว่นก็มีแต่มะม่วง <laughs> นะ มะม่วงเปรี้ยว น้ำพริกปลาหวาน เขาเอากล้วยมาให้ยายปาพี่น้อง กล้วยน้ำว้าสุกนะคะ กับฝรั่งนะคะ ลูกหนึ่ง กินฝรั่งไปละ กินตอนดึกมาหิวหวานพี่น้อง เคยตัว <laughs> หิวกล้วย หิวผลไม้นะพี่น้อง ไม่ได้หิวขนมหวานนะ หิวผลไม้ เพราะมันไม่ได้กิน เราเคยกินเนาะ พอเราไม่ได้กินแล้วเราโหยหา หิวโหยนะ ลุกขึ้นมาบิดกล้วยกินยามดึกค่ะ ลูกหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ต้องหาที่เที่ยวใหม่แล้วพี่น้อง เขาบอกฝนจะตกอีกหลายวันเนี่ย พรุ่งนี้ต้องย้ายที่ย้ายหม่องแล้วพี่น้องเนาะนะคะ ย้ายหม่องไปหม่องอื่นพี่น้อง อาจจะไปแถวพัทยา <laughs> ไปอะไรไม่รู้นะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะ ยายปาจะทำคลิปลงว่ายายปาจะไปไหนพี่น้อง <laughs> หนีฝน หนีฝนนะ ไม่ใช่หนีทางนี้ไปเจอทางนู้นนะ <laughs> นอนหัวฟูเลยเนี่ยนะ